แฟนคลับช็อก วงการ YouTube ไทยสั่นสะเทือน วันนี้ TubeMojo จะมาสรุปเบื้องหลังดราม่าการพ้นสภาพของเดอะมีนจากทีม OHANA และเคสนี้จะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง ไปดูกันเลยครับ OHANA คือกลุ่มยูทูบเบอร์สายฮา A-List ของไทย พวกเขาปังด้วยคอนเทนต์ตลกๆ และมีผู้ติดตามมากกว่า 7 ล้านคน พวกเขาถูกมองว่าเป็นครอบครัวในวงการ ส่วนเดอะมีนเขาไม่ใช่แค่คนหน้ากล้อง แต่ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง และยังมีตำแหน่งคือพนักงานบัญชีของบริษัท OHANA โปรดักชั่นจำกัด พูดง่ายๆเดอะมีนคือเสาหลักทั้งในแง่ของคอนเทนต์และการบริหารธุรกิจทั้งหมดของ OHANA แต่แล้วพฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ทางบริษัทก็ออกแถลงการณ์ช็อก แจ้งว่าเดอะมีนได้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานอย่างเป็นทางการ และตัดขาดจากทีมงานทั้งหมดทันที ทำเอาโซเชียลระเบิด เพราะช่องที่ขายความเป็นครอบครัวกลับต้องตัดขาดทางธุรกิจแบบฟ้าผ่า ถึงแม้บริษัทจะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก แต่จากการเคลื่อนไหวของเพื่อนสมาชิกในโซเชียล และโพสต์ขอโทษของเดอะมีนที่พูดถึงการแก้ไขปัญหา ก็สื่อชัดเจนว่าปัญหาภายในมันใหญ่มาก และอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน และความไม่โปร่งใสในการบริหาร นี่คือความขัดแย้งที่ประนีประนอมไม่ได้ และตอกย้ำว่ามิตรภาพอย่างเดียวไม่สามารถค้ำจุนธุรกิจใหญ่ได้เสมอไป และนี่คือ insight ที่ทุกคนต้องไม่พลาดข้อที่ 1 ถ้าช่องโตเท่าบริษัทต้องมีความเป็นมืออาชีพ เรื่องบัญชีและการเงินต้องโปร่งใส มีโครงสร้างมาตรฐาน พึ่งแค่ความไว้ใจแบบเพื่อนไม่ได้แล้ว ข้อ 2 ดราม่าเงินทำลายแบรนด์ ความขัดแย้งเรื่องเงินเงินทองทองทำลายความเชื่อมั่นของผู้ชมและ partner อย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อมูลค่าช่องทันที สรุปแล้วเคสนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อมิตรภาพมาเจอกับธุรกิจในโลกของ YouTube ที่มีรายได้หลัก 10 ล้าน การบริหารด้วยใจอย่างเดียวมันไม่พอ สุดท้ายอย่าลืมกดปุ่มไลค์ แชร์ Subscribe ให้กับช่อง TubeMojo ด้วยนะครับ